มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละเขาว่าดวงดีไปนั่งขี้ก็เห็นเห็ด ดวงไม่ดีไปเก็บเห็ดก็เห็นแต่ขี้ เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพข่อยมาหาเห็ด ได้ไหมเห็ดได้ไหม ได้หาจ้า บรรยากาศกับการหาเห็ดวันนี้ ร่มรื่น พบกับนางเอกช่องคนใหม่ เทียนลัก เว้ยแต่เห็ดพูละดอก ไปเมือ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  ป้าหินนะอยากได้หินเพิ่นได้เนาะนะ หินไปแต่งสวนแต่มันยกไม่ไหวนะกองเอเล่เลย แถวนี้นะคะพิกัดนะคะ อ่าผู้ใดอยากมาเฮ็ดหมาเด้ออืมผู้ใครอยากมาหาเห็ดหมาเด้อพิกัดนะคะ บ้านคำชะอี อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ได้ยินเขาว่าอัน อันอันเขาไปหาจนในอหย่างนะผู้ปานบุญพระเวทบ่อืมเขาเขาพอเรามาเนี่ยดูเนี่ย ดูสภาพเนี่ย เนี่ย ได้อะไรได้ได้แต่ อ่ายะนาง อืมเมื่อดีกว่า